ซื้อสินค้าด้วยนะคะครีมบำรุงผิวหน้าผิวกายนะคะแอดลุงตะวันนะคะ มาเจอก่อนไปก่อนแอดลุงตะวัน4กับ8ค่ะรอบนี้ วันที่24นะคะวันนี้2 4 1 4 7 4 9 4 8 1 8 5 8 4ค่ะ8 9ค่ะ มา4กับ8 2กับ6เป็นตัวรองนะคะ2 4 1 4 7 4 9 4 8 1 8 5 8 4 8 9เจ๊แดงสิมามีเรื่องเบาอันหนึ่งสู่ฟังอย่าฟ้าวแล้วก็เซียนฝั่งธนนะคะ มาเจอเซียนฝั่งธนก่อนแต่ละนั่นเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอ ก็เด่นที่0รอง2 0 2 6 0 1 0 0 3 7 2 7 2 7 0 6 2 1 2 2 3บนล่างเนาะค่ะ0 2 3 0 2 7 0 6 2เด่นที่0ค่ะ0 2 6 0 1 0 0 3 7 0ช่วงนี้เขาบ่ติดต่อกันเนาะสำหรับแอดกับสำหรับเซียนฝั่งธนเข้าไม่ติดต่อกันที่เข้าแล้วก็เข้าหลุดเข้าหลุดเข้าหลุดประจำค่ะเมื่อนั้นหลุดเมื่อนี้น่าจะเข้านะคะ2กับ0นะคะคือตัวเด่นตัวรูดตัวเจาะนะคะไปค่ะไปนี่ยังบ่มาเด้อหลักร้อยยังรออยู่รอหลักร้อยแม่นๆเพิ่นอ่านแล้วเพิ่นก็บ่ทันได้ตอบนะคะก็อ๋อเล่ามื้อนี้นะมื้อนี้ค่ะมึงดูล่ะค่ะ51 53เข้าที่53 09เข้าที่09 08เข้าตรงที่80 18คือเข้าตรงๆงวดนี้72 73 22 23ค่ะท่านผู้ชมนะคะ22 23เอามาฝากมาต้นค่ะเข้าทุกงวดนะคะมี4ตัวหนึ่งกันนารุ่นเนาะ72 73 22 23ก็มาที่แอดกาแฟดำหาแอดกาแฟดำก่อนค่ะอยู่ไหนเอ่ย หาแอดกาแฟดำนี่ไง นี่พระเอกของเฮา6ค่ะมา6ค่ะ มื้อนั้น49ว้าเอาเบิ่งให้เบิ่งก็ได้นี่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 947มาบางที่มานำกันแม่แดงว่า เจ๊แดงว่าเนาะ49บ่คิดว่าสิมา4เจ๊แดงหนัก59ว่าเลขมา5ก็เลขมา4ใส่49แล้วเขาเจ้าว่าเลขมา5ไปใส่59บ่ได้ซื้อเบิดทุกโตค่ะคิดว่ามันหลายโตที่จริงเฮาซื้อตัวอื่นน่ะหลายโตกว่าถ้าซื้อชุดนี้ก็จบเนี่ยบ่ต้องไขว้เขนำเจ้าอื่นน่ะเจ๊แดงเคยบอกแล้วเนาะเยอะก็ซื้อไปเถอะมันถูกทุกงวดนะคือกันแม่กทมบ่ถูก4งวด3งวดมาเข้า49คือกันเด้ค่ะมื้อนี้แม่กทมยังบ่มายังบ่เห็นค่ะถ้าเห็นก็สิเอาลงให้ก็49เอ้ยงวดก่อนเนาะวันนี้ก็คือ16 61 619ตัวเด่น16 56 96 12 15 19 92 93 95กัน66 11 99ค่ะมึงเด้อมาตรงกับเจ้าใดงวดก่อนตรง49กับแม่อันนั้นจำส่วนเจ้าอื่นบ่เข้าเนาะมาตรงที่คุณเจ๊หมวยกทมต้องกลับไปเบิ่งเจ๊หมวยกทมแล้วก็เจ้าอื่นนำเนาะว่ามันตรงกันตัวใดความมักความชอบเนี่ยก็ที่16ไหมท่านผู้ชมทำมา1นะเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อไปยังตัวใดอีกวาสนาพารวยห้าน้อยเพิ่นเข้าเป๊ะเดี๋ยววาสนาพารวยอยู่ตรงไหนลุงตะวันก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะเอามารวมอยู่นี่แล้วค่ะนี่4กับ9บ่วันที่24นี่ห้าน้อยเพิ่นก่อนห้าน้อยเพิ่นก่อนแคปหน้าจอค่ะฮานอยวันที่24มื้อนั้นออก78ตรงๆค่ะฮานอยเนาะอันนี้วันที่24นะคะก็มี78เหมือนเดิมเดือน7กับ8 75 89 79 78 78 7 5 7 9คล้ายๆมือนั่นเนาะค่ะเนาะคล้ายๆมือออก78นี่ค่ะฮานอยอ๋อลาวผสมพร้อมตัวนี้อ้าวอยู่นี่เองลาวผสมฮานอยค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ไปได้ทั้งลาวนะคะงวดนี้เพิ่นเด่นที่7กับ8ติเอ้าที่อ่านมาทั้งหมดนี่ก็คือลาวฮานอยอันนี้ ของเจ๊หมวยเพิ่นรูด 4 41 48 44เนาะ34แอดกาแฟดำบ่มี4มี6ค่ะ แอดตัวนี้ก็มี7กับ8วาสนาพารวย7กับ8ค่ะ ตัวนี้มี7ค่ะ7กับ2 72 73เอ้า มีผู้ใดมี7เอาที่แน่ๆมี7แล้ว อันนี้บ่มี7นะคะ อันนี้ก็บ่มี7มี14 24เจ๊หมวยก็ไปแล้วลุงตะวันกาแฟดำเซียนฝั่งธนแล้วก็วาสนาพารวยก็ครบแล้วนี่เนาะ ถ้าผู้ใดแคปหน้าจอไว้ก็คงสิเห็น หน้าไผบ่เรียบบ่เนียนบ่ตึงใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะแค่ยูสกินแค่ยูสกินเป็นสินค้าบอกต่อเจ๊แดงไปทาปากมาเมื่อกี้ ปากมันบ่แดง ค่ะ นี่กลางคืนนะคะกลางคืนนี่กลางวันค่ะ ไว้ป้องกัน แสงแดดป้องกันสายลมที่มากระทบป้องกัน UV ป้องกันฝุ่นรอบข้าง อนุมูลอิสระนะคะเนาะ เพื่อว่าผิวของเฮาสิได้แข็งแรงบ่โดนกระทบง่ายๆผิวชั้นในผิวชั้นนอกแข็งแรงค่ะ แข็งแรงโดนแดดก็ไม่ดำโดนลมก็ไม่สะท้านนะคะบำรุงไว้ด้วยตัวนี้ ทาตัวนี้ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ท่านก็จะได้ความชุ่มฉ่ำป้องกันได้หลายๆอย่างแล้วก็ทาแป้งลงไปได้ทารองพื้นลงไปได้เลยค่ะนะคะเนาะเวลาแต่งหน้าก็ทานี้เจ๊แดงก็ทาตัวนี้ก่อนอาบน้ำมายังตื่นขึ้นมากะ ทาตัวนี้แล้วก็ทาแป้งทับหรือบางครั้งออกข้างนอกก็ทา รองพื้น สิติดคงทนค่ะอยู่ได้ทั้งวันอยู่ได้ทั้งบ่ายค่ำเลยเนาะอยู่ฮอดค่ำปุ่นนะ เนาะถ้าทาตัวนี้ลงไปข้อสำคัญ ยกกระชับใบหน้าของเฮาบ่ให้เป็นร่องลึกบ่ให้เป็นรอยลึกอันนี้ก็มีอยู่นะเจ๊แดงมีรอยนิดๆๆๆอยู่นะ64ปีมันต้องมีอยู่แล้ว เนาะค่ะแต่50พุ่นละตอน40กว่า50ตีนกาเจ๊แดงมันใหญ่นี่ตีนกาใหญ่อีหลีเด้ ลึกอีหลีเด้ตรงนี้ก็เป็นร่องลึกเนาะ ตอน50น่ะร่องลึกบ่อยากเบิ่งหน้าเจ้าของเลยอยากดึงไว้จั่งซี้ตลอดเวลาเนาะ หน้าเฮาไปดึงไว้จั่งซี้คือสิดีว่าซั่นคิดว่ามีเงินสิไปดึงว่าซั่นโอ้ยมันบ่ได้ดึงง่ายๆเด้กินยาวาฟารินเขาก็บ่ให้ดึงเนาะค่ะแล้วก็ ไม่ได้ทำเลยใส่ตัวนี้มายาวนาน5 ปีแล้วค่ะ5 ปีแล้วที่เจ๊แดงใช้เนาะสตาร์ฟหน้าเฮาไว้ตั้งแต่อายุ40ปีละไป มันจะได้คงที่40ก็จะเหมือน35นะถ้าท่านอายุ50ก็จะเหมือน40นะเจ๊แดงตอนนี้64ก็จะเหมือนเท่าไหร่ต้องถามท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ ไปข้างนอกเขาบ่ทันถึงว่า60เด้ก็จะ60บางคนก็เบิ่งออกก็สิว่า60เพราะว่า มือเฮานะกะ เฮากะ บางครั้งมันบ่สบายก็ท่าทางออกเนี่ยเนาะแต่ถ้าสบายดีโอ้แต่งชุดแข็งขันนี่ เขาเจ้าว่าโอ้หน้าเจ๊แดงคือบ่ทันเฒ่าว่าซั่นเด้ บ่นึกว่าสิหา60เด้เพิ่นว่า จะประมาณ58 57 59เพิ่นว่า บ่ทันถึง60 64แล้วค่ะ64ปีนี้ภูมิใจที่ได้แก่แต่ว่าสังขารเฮานี่ มันเมื่อยมันล้ามันเมื่อยแหละค่ะระบบภายในเรามันเมื่อยแล้วแต่ว่าข้างนอกก็ดูสดใสเหมือนเราไม่ได้เลยเพราะว่าเราแต่งเนาะค่ะ บ่คือคนป่วยเจ๊แดงก็ป่วยก็บ่คือคนป่วยเพิ่นว่าเอ้า ก็ตัวนี้เสริมเมื่อกี้นี้แล้วเนาะเสริมตัวนี้เสริมสายตามื้อวานนี่โอ้ย หนังตาเมื่อนบ่ขึ้นสีตาตลอดเวลาสีตาตลอดเวลาเมื่อวานนี่นะมื้อนี้แจ้งสว่างดีค่ะ สดใสพร้อมแล้วก็ตัวนี้แคลเซียมแคแม็กแก้ปวดเก้าปวดกระดูกถ้าท่านหายปวดหน้าตาก็สดใสมันก็ล่าเริงมันก็ให้มีชีวิตชีวามันก็ไม่เฉาตอนเจ๊แดงว่าสบายเสาโรยล่าเป็นหยังเป็นคือโรคซึมเศร้าบ่พบหมู่พบพวกนอนแต่ในห้องพอสบายดีโอ้ยหมู่อยู่ไสเจ๊แดงไปหาเองคุยเองแล้วก็คุยกับ FC เสร็จก็ มีกำลังใจไปโน่นไปนี่ ยันผู้นั้นผู้นี้เนาะแต่ว่าสบายอยู่นอนแต่อยู่ห้องคือเป็นโรคซึมเศร้านี่บ่อยากยั่งบ่อยากอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชม ก็ไปให้มันเลี้ยวๆซะกันสิทรมานจังซี่เจ๊แดงว่า บ่ได้เสียดายอิหยังดอกเนาะ แต่บางครั้งก็ขอไว้อยู่ให้หลานใหญ่ให้หลานมีรายได้สิได้ซอยพ่อซอยแม่เขาหลานกำลังเรียนอยู่เนาะค่ะเอารวยๆถูกหวยไปนำกันกับพ่อดาบเซียนระยองเดี๋ยวจบคลิปนี้บ่ทันต่อคลิปเจ๊แดงก็จะไปโอนเงินซอยเพิ่นก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามขอบคุณค่ะ